จากภาพนี้เป็นภาพนี้ทำได้ไม่ยากนะครับด้วย Lightroom เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังครับ ภาพที่เราเลือกมาเนี่ยจะเป็นภาพที่ค่อนข้าง balance อยู่แล้วในเรื่องแสง ก่อนอื่นเลยเราจะไปที่ Light นะครับ เราจะขอทำการลด contrast นิดนึง จากนั้นจะไปลดความสว่างในตัว charm และเส้นที่ตัวไฮไลท์ครับ เสร็จแล้วเราจะเพิ่ม black เข้ามานิดนึงเพื่อให้เงาส่วนอื่นสว่างขึ้นมานิดนึงนะครับ จากนั้นไปที่ Color ครับ ผมจะเติมความอิ่มของสีภาพด้วยการปรับ Vibrance แล้วก็ Saturation นะครับ แล้วก็จะปรับอุณหภูมิของภาพให้เป็นมีความ warm มากขึ้นนะครับ โดยการดันไปทางสีเหลือง แล้วก็เทคนิคสำคัญเลยของผมก็คือ การปรับความคมชัดของภาพโดยไปที่ Detail และเพิ่ม Sharpening นะครับ เอาประมาณนี้ก็พอครับ อย่าปรับเยอะ เดี๋ยวภาพจะแตก สุดท้ายแล้วเราจะไปที่การ crop ภาพนะครับ อันนี้ผมจะ crop เป็น สองต่อ สาม นะครับ crop เข้ามาให้มันใกล้ขึ้น เพื่อทำให้ภาพมันดูน่ากินมากขึ้นครับ และเทคนิคสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ Lightroom เวอร์ชันที่จ่ายเงินนะครับ จะเป็นในส่วนของ masking ครับ เลือก select subject นะครับ ตัวนี้ เอ ไอ จะค่อนข้างฉลาด มันจะจับภาพที่เราโฟกัสอยู่เท่านั้น ในภาพนี้ก็จะเป็นตัวราเมงแล้วก็ตัวไข่นะครับ ผมจะมาปรับตัว detail อีกทีนึง โดยการดัน sharpness ขึ้นมาอีกนิดนึง ให้ภาพมันดู pop up ขึ้นมาแล้วก็คมชัดยิ่งขึ้นครับ